สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะ สวัสดีท่านที่กำลังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านแน่นอนนะฮะ หลายท่านนะครับที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่เนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่หลายเรื่อง อย่างเช่น เรื่องของขนร่วง เรื่องของการตัดแต่งขนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อน ถ้าน้องหมาน้องแมวที่ขนสั้นๆน่ะก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอก แต่ว่าบางทีขนมันยาวก็ต้องดูแลเรื่องสุขอนามัยนิดนึง ครั้นที่เราจะเอาไปร้านที่เขาทำความสะอาดอาบน้ำตัดผมอะไรอย่างเงี้ย ตัดขนตัดขน <laughs> บางทีน้องหมาน้องแมวเขาไม่ชอบไง จะเอาไปทีนึงเนี่ยนะเหมือนกับสงครามอ่ะขูดเบาะโอ้โหกว่าจะขึ้นรถได้ รู้สึกว่ามันมีความลำบากเนาะ เอาเป็นว่ามันมีความไม่สะดวกที่จะพาไปที่ร้านนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ร้านเนี่ยเขาคิดราคาแพงหรือเปล่า มันจะดีไหมถ้าหากว่าเรามีเครื่องที่จะช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยอยู่ที่บ้านเลย ไม่ต้องออกไปไหนเรื่องของขนร่วงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดการตัดอะไรอย่างเงี้ยดูดได้หมดเลย นี่ครับผมขอแนะนำอุปกรณ์ที่จะช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงของเราในขณะที่เราอยู่บ้านนะครับไม่ต้องไปร้านเลยจาก airbot นะครับอันนี้ผมให้ดูกล่องก่อนนะให้เดากันก่อนนะว่ามันรูปร่างมันเป็นยังไงนี่ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับมายืนกันให้หน้าสลอนเลยอย่างนี้ <laughs> อันนี้ตัวอย่างเครื่องเนาะส่วนอีกด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่คิดว่าน่าจะมีในกล่องนี้นะครับนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับเป็นรุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะสุดท้ายก็ เป็นรูปตัวเครื่องนะครับนี่นะสวยเลยนะครับเห็นไปคร่าวๆแบบนี้แล้วหลายคนคงจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นเครื่องที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมวเนี่ยให้มีสุขอนามัยที่ดีนะครับการจัดแต่งตกแต่งขนอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมันอยู่ในกล่องนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยออกมาวางให้หมดเลยนะครับดูซิว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างมันได้กี่ชิ้นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาแกะกันครับ เบื้องต้นบอกเลย airbot ทำกล่องมาได้สวยมากนะครับดูดีมากเลยอ่าเปิดขึ้นมาดูป๊าบ มีกระดาษรองอีกหนึ่งชั้น อ่าเดี๋ยวจะเอาออกมาให้หมดเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัวเครื่องและอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนี้นะครับรวมทั้งหมดมีประมาณ สิบสี่ ชิ้นนะฮะแล้วก็คู่มือการใช้งานด้วยหมดแล้วในกล่องนี้ไม่มีแล้วนะครับวันนี้ผมขอแนะนำอุปกรณ์ช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับน้องหมาน้องแมวนะฮะอยู่ที่บ้านเทียบชั้นร้านตัดขนเลยนี่นะฮะเครื่องนี้มันก็คือ Airbot Pet Grooming Set P ทู ครับเครื่องนี้เป็นรุ่นที่สองที่พัฒนามาจากรุ่นแรกนะครับมาพร้อมกำลังไฟ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ และก็แรงดูดสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี เอ ครับผมตัวช่องเก็บขนเก็บฝุ่นขนาดใหญ่นะครับขนาด สองจุดสอง ลิตรรุ่นนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างครบเลยนะฮะหลายอันเลยนะครับรวมไปถึงแบตเตอรี่ที่มาพร้อมคาลิปเปอร์แบบสี่ชิ้นนะฮะตัวนี้จะมาพร้อมรูปทรงที่สวยงามแล้วก็อุปกรณ์ที่ครบครันเลยนะครับอ่ะหลังจากเห็นไปคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับแล้วก็มาทดลองการใช้งานเบื้องต้นมันดีกว่าว่าเออลักษณะมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะอันแรกที่จะต้องมีเลยนั่นก็คือคู่มือการใช้งาน Airbot Pet Grooming Set P ทู ก็คือเครื่องนี้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ก็เข้าใจได้ไม่ยากเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างวิธีการใช้งานมีหมดนะครับส่วนที่อยู่ด้านหลังของคู่มือเนี่ยจะเป็นถุงผ้านะครับถุงผ้าของ airbot ถุงผ้าอย่างดีเลยนะอันนี้ก็มีแบบหูรูดด้วยนะครับเพื่อใส่อุปกรณ์นะครับเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับก็จะได้อยู่แบบเป็นที่เดียวกันนะอันแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นแปรง grooming นะครับเวลาเรากดตรงนี้นะครับนี่มันสามารถกดค้างได้นะมันจะมีหวีโผล่ออกมาตรงนี้นะครับเป็นหวีที่แบบคล้ายๆละเอียดหน่อย นะฮะนี่จะเป็นลวดแล้วก็ตรงปลายของลวดเนี่ยเขาก็จะมีแบบคล้ายๆหุ้มหุ้มป้องกันน้องหมาน้องแมวเจ็บนะเขาไม่ได้แข็งนะเขาก็นุ่มๆดีเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆหวีอย่างนี้เนาะ นี่ พอเรากดอีกทีนึงหวีเขาก็จะหุบเข้าไปอย่างนี้ก็ดูดเฉยๆก็ได้นะครับ อ่ะฮะตัวแรกอ่ะส่วนตัวที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นแปรงนะครับแปรงขนน้องหมาน้องแมวตัวนี้มันจะมีมีผ้าแต่มันก็แอบคล้ายๆแปรงอยู่นะตรงนี้จะเป็นซิลิโคนนุ่มๆนะครับผมคิดว่าเขาคงมีเหตุผลแหละในการทำออกมาลักษณะมันคล้ายๆลิ้นของสุนัขไหมคล้ายๆลิ้นหมาลิ้นแมวไหมเออมันอาจจะใช่อ่ะดูสิคล้ายๆเลยอ่ะนะครับอ่ะอันนี้เป็นแปรงนะครับตัวข้างบนเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับสามารถเปิดเอาสิ่งสกปรกอะไรออกได้นี่นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับนี่คล้ายๆมันเป็นแบบที่นวดอะนะครับกดจุดอะไรอย่างเงี้ยผ่อนคลายโอ้โหจะสะดวกสบายเกินไปละมีรูสำหรับดูดขนไปด้วยนวดไปด้วยดูดไปด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะส่วนอันนี้ก็พอจะเดาออกนะครับมันจะเป็นหวีที่มีความแบบละเอียดมากน่าจะเอาไว้หวีน้องหมาน้องแมวตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องสำหรับดูดด้วยนะเวลากด อันนี้กดค้างไม่ได้นะนะครับเอาไว้กดชั่วคราวนะครับเหมือนกับดูดไปด้วยหวีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเซาะขนที่มันติดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ให้ดูดเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนี่นะครับอันนี้เป็นแปรงนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้ทำความสะอาดโซฟาซอกมุมอะไรต่างๆได้นะนะครับไม่ใช่เอาไว้กับสัตว์อย่างเดียวนะครับเนี่ยอันนี้มันพับได้นะครับแบบนี้นะครับเวลาเราทำความสะอาดอยู่ว่าขนมันหล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามซอกมุมอะไรต่างๆอันนี้เอาเป็นแปรงเนาะหัวแปรงแบบปัดอะไรได้อย่างเงี้ยครับพับได้นะครับแบบนี้ก็ได้ตัวนี้จะเป็นแบตเตอเลี่ยนนะครับแบตเตอเลี่ยนนี่นะครับใครจะเอาไว้ตัดแต่งขนน้องหมาน้องแมวนะครับเนี่ยปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้เปิดก็อย่างนี้ที่มันไม่ทำงานเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องเชื่อมกับท่อนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูท่อนะอ่าตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆปลั๊กไฟอยู่นะครับนี่มาพร้อมคาลิเปอร์อยู่สี่อันนะครับมีหกมิลสิบสองมิล สิบแปดมิลแล้วก็ยี่สิบสี่มิลนะครับเราจะเอาขนน้องหมาน้องแมวสั้นขนาดไหนอะไรเงี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าหวีรองนั่นแหละบ้านเราก็หวีรองวิธีใช้การก็ง่ายมากนะครับสมมุติว่าเราเอาเบอร์นี้นะครับก็เอามาใส่อย่างเงี้ย นะครับด้านหลังเนี่ยมันก็จะกดง่ายมากเลยกดเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือได้ละ เวทีเอาออกก็ง่ายมากเลยแค่ง้างขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะใช้แบบสะดวกมากนะครับอันนี้ นะฮะ นี่กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็เอาง้างออกอย่างเงี้ยนะครับจะเอาสั้นแค่ไหนก็ <laughs> ดูจากนะครับตรงนี้เอาเขามีเบอร์บอกเขามีเบอร์บอกอยู่นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับท่อที่เสียบกับตัวเครื่องแล้วก็เสียบกับปลายอุปกรณ์ต่างๆหัวดูดต่างๆเนาะยาวอยู่นะครับน่าจะเมตรครึ่งเลยแหละนะนี่นะครับส่วนอันนี้คือสายไฟแล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กสากลเขาให้ตัวนี้มามันจะเป็นตัวแปลงนะครับเป็นตัวแปลงปลั๊กไฟนั่นเองที่เอาไว้เสียบแล้วก็สามารถใช้ไฟบ้านเราได้นะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่ตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับนี่เขาให้มาอยู่แล้วนะก็ใส่ไว้อย่างนี้เลย สุดท้ายเลยก็คืออันนี้เลยนะครับนี่นะฮะ Airbot Pet Grooming Set พี ทู นะครับดูสีแล้วสวยมากๆเลยนะอันนี้โหมันคือเครื่องดูดขนนะครับเครื่องดูดขนดูดฝุ่นอะไรต่างๆนั่นแหละสวยเนาะด้านนี้จะเป็นถังเก็บฝุ่นขนาด สองจุดสอง ลิตรคือใหญ่มากไม่ว่าจะตัดขนหรือดูดขนเนี่ยมันสามารถเก็บได้เยอะแล้วเวลามันเข้ามาเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันแบบตัวกันฝุ่นอยู่หลายชั้นมากๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูเวลาเราจะดึงถังเก็บฝุ่นออกมาทำความสะอาดนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับให้เรากดแล้วก็มันก็จะปลดล็อกให้เรานะครับแล้วก็สามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับเวลาใส่กลับเข้าไปก็ง่ายๆนะครับแค่วางนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อยู่ละนะครับกดเขามันก็จะตรงล็อกของเขาเลยแน่นละนะฮะเดี๋ยวจะกดออกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในถังเก็บฝุ่นนี่มีอะไรบ้างดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำที่มีความละเอียดมากกันฝุ่นอีกทีหนึ่งนะทั้งข้างบนข้างล่างนะครับนี่ กันฝุ่นนะครับ ข้างในนี้นะครับ ก็ยังมีฟิลเตอร์นะฮะ อันนี้คือแผ่นกรอง HEPA นะครับแผ่นกรองที่มีความละเอียดสูงมากๆแม้แต่ฝุ่นขนาดเล็กก็ไม่สามารถเล็ดลอดผ่านไปได้เพราะว่าข้างในเนี่ยมันคือตัวเครื่องนะครับเขาจึงป้องกันมันอย่างดีด้วยแผ่นกรองตัวนี้นะฮะ อ่ะใส่เข้าไปกันนะครับอ่ะให้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ปุ๊บนี่นะฮะและด้านในของกล่องเก็บฝุ่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นตะแกรงลวดที่มันมีขนาดแบบรูเล็กมากๆนะครับเนี่ยนะทั้งด้านบนทั้งด้านล่างเลยนะครับตรงนี้ก็ใช่ฮะนี่ คือมองแทบไม่ออกเลยนะว่าเขามีรูอยู่นะครับอันนี้คือเล็กมากๆเลยนะครับเนี่ยหลังจากปลดล็อกเอากล่องนะครับออกมาแล้วเนี่ยเราจะเอาฝุ่นข้างในออกเรา มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับให้เราดึงลงอย่างนี้ ครับนี่ เราก็เอาไปเททิ้งยังไงก็ได้ นะครับนี่ฮะตัวนี้มันสามารถล้างได้นะครับล้างทำความสะอาดได้ผึ่งให้แห้งแล้วก็มาใช้งานใหม่ นะอันนี้คือประกอบเข้าไปแล้วเราก็กดเนาะ นี่โอเคตรงนี้คือรูสำหรับใส่ท่อต่อจากตัวเครื่องออกไปนะครับให้เราใช้อันนี้นะครับด้านนี้นะครับที่มีแถบดำๆอยู่เนี่ยมันก็จะมีปุ่มนี้เนาะ เราก็ใส่ให้มันตรงๆนะครับก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับจนเข้าเด้งแบบนี้นะฮะเด้งแบบนี้ป๊บแสดงว่าเข้าแน่นหนานะฮะส่วนปลายท่ออีกด้านหนึ่งนะครับก็เอามาเสียบกับตัวอุปกรณ์นะฮะจะเป็นตัวไหนก็ได้ครับเขาจะมีแบบร่องของเขาไว้นะครับก็สามารถเสียบได้เลยอ่าแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะนี่ตัวนี้เขายังบอกด้วยนะว่าสามารถเอาไปทำความสะอาดโซฟาอะไรได้นะครับตัวนี้นะฮะนี่ก็ใส่ได้หมดทุกอันนะครับอ่าแต่ที่น่าจะพิเศษกว่าใครเพื่อนเลยก็คือปัตเตอร์เลียนตัวนี้จะเป็นมอเตอร์อยู่ด้านในเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยฟ้าจากปลายท่อมาเนี่ยนะแต่ก็สามารถเสียบเข้าได้นะครับนี่หลักการของเขาก็คือตัดขนไปด้วยดูดไปด้วยนั่นเองนะครับตัดไปด้วยไม่ต้องกลัวเลอะเทอะเลยครับตัดเสร็จดูดเข้าไปในเครื่องเลยนะครับนี่อ่าอันนี้เห็นอุปกรณ์ต่างๆไปหมดแล้วเนาะคือมันใช้งานง่ายมากเลยเครื่องนี้นะครับกินไฟแค่สามร้อยห้าสิบวัตต์แต่ว่ากำลังดูดเนี่ยเหลือเฟือเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี เอ แล้วก็เสียงเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ดังมากอะแค่หกสิบเดซิเบลก็คืออุปกรณ์ที่ใช้กับน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันต้องระวังเรื่องเขาตกใจกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเสียงพวกเนี้ยบางทีมันเป็นรบกวนเสียงหูของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยมีความดังแค่หกสิบเดซิเบลเท่านั้นเดี๋ยวเราจะลองมาเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับอ่าอันนี้ปลั๊กไฟของเขานะครับซึ่งผมใส่หัวแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะให้สามารถใช้กับไฟฟ้าบ้านเราได้ครับสายอีกด้านหนึ่งเขาเสียบตรงนี้นะครับเสียบเข้ามาเลย กดให้แน่นนะครับแค่นี้ก็อยู่ละอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บเขาจะดังปี๊ดนะฮะตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะมีแค่สองปุ่มนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องกับปุ่มเพิ่มแรงดูดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะ โหเสียงแทบ ไม่ได้ยินเนี่ยเบามาก เบามากเบามากจริงๆนะครับอ่ะอันนี้อันนี้ปุ่มเปิดเครื่องเนาะมันจะมีเลขนะครับศูนย์ หนึ่งกดอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ ก็คือเพิ่มความแรงนะเพิ่มความแรงของแรงดูดฮะ แล้วก็ ศูนย์ สามนะครับอันนี้คือระดับสามแล้วแต่ยังไม่แบบ เสียงก็ยังไม่ได้ดังมากเนาะ อ่า นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวลองใช้กับอุปกรณ์นี้ดูนะเสียบเข้าตรงนี้ เปิดเครื่องนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะดูดตรงนี้เลยนะดูดเข้าไปตามร่องนี่เนี่ย นี่ก็คือแบบแปรงไปด้วยเนาะ แปรงไปด้วยนะ เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการนะครับก็คือ ทำความสะอาดไปด้วยดูดไปด้วยนั่นเองนะครับอ่าขนาดตัวนวดยังมีเลยนะ ตัวนวดเนี่ยตัวนวดให้แมวผ่อนคลายเนี่ยนะครับนวดหัวนวดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะผ่อนคลายไปด้วยบางทีมันมีขนหลุดร่วงมันก็จะหลุดเข้าไปในนี่ด้วยนะครับอ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็ได้นะนะครับ อ่าเนี่ย คือง่ายๆเลยอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับหลักการง่ายๆของเขาก็คือว่าทำความสะอาดไปด้วยนะครับจะแปรงขนจะนวดจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถดูดขนต่างๆเข้ามาอยู่ในเครื่องนี้ไม่ให้มันฟุ้งกระจายเลอะเทอะโซฟาพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเบ็ดเสร็จตรงนั้นเลยอันที่ผมสนใจมากที่สุดก็คืออันนี้นะครับแบตเตอเลี่ยนลักษณะมันคล้ายๆที่ตัดผมของผมมากเลยเผลอๆผมอาจจะยืมน้องหมาน้องแมวมาใช้ก็ได้นะท่อเนี่ยนะครับนอกจากมันจะเป็นท่อดูดแล้วเขายังเป็นสายไฟด้วยนะนะครับเห็นเป็นเกลียวๆตรงนี้ไหมคือสายไฟตัวนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราจะเสียบท่อเท่านั้นนะครับนี่นะฮะน้องๆหนูๆเอาไปเล่นก็ระวังความคมมันแล้วกันอย่าให้เล่นแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะ เนี่ยต้องเปิดเครื่องนะ นะฮะถ้าปิดเครื่องอย่างเงี้ยเปิดก็ไม่ออกนะครับเปิดไม่ออกนะ ต้องเปิดเครื่องด้วยเดี๋ยวผมเปิดเครื่องกันนะปุ๊บเห็นไหมครับ อ่าเปิดปิด นะครับเวลาเราตัดขนน้องหมาน้องแมวแล้วขนเขาอะตัดอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเข้าไปในรูนี้นะครับรูนี้ก็คือรูที่แบบว่าเก็บขนนะฮะนี่ เอามาใส่อย่างนี้ กดลงไปนะครับ นี่ฮะ ก็สามารถตัดขนน้องหมาน้องแมวได้แล้วนะนี่ โอ้ดีเนาะ มีหวีรองให้ด้วยนะครับคาลิเปอร์ นี่นะอย่างเจ๋ง <laughs> อย่างเงี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะไปเชิญแขกกิตติมศักดิ์มานะครับน้องเต้าหู้แมวที่บ้านนะครับมาลองให้ดูอันนี้ไม่มีหมานะไม่มีสุนัขให้ดูนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันกัดกันแน่เลยนะจะมาลองให้ดูว่าเออเขาเขาโอเคไหมนะครับจะตื่นเครื่องอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะไปลองพร้อมกันนะครับอ่า ตอนนี้ผมก็เอาน้องเต้าหู้มาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ อ่ะอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่จะลองนะครับวันนี้ผมจะไม่ตัดขนเขานะ <laughs> เดี๋ยว ตัดขนอ่ะอาจจะเอาไปใช้กับน้องหมาอะไรที่บ้านก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะลองดูดให้เขาฟังเสียงว่ามันเงียบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ แกว่งหางโชว์เลยอ่ะอันนี้มา อ่ะผู้ช่วยมาเร็วผู้ช่วยมาเร็ว อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไอตัวนวดตัวนวดหัวก่อนนะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ระดับหนึ่งนะ <laughs> ก็ก็จะมีแบบ จักรจีบ้างเพราะว่ายังไม่เคยเนาะ นี่
แมวจั๊กจี้ไหม
น้องแค่ไม่เคยนะครับอันนี้ก็อาจจะยังแบบ อ่านี่ เดี๋ยวลองเปลี่ยน อืมตอนที่เราเปลี่ยนแล้วก็ไม่ต้องปิดเครื่องก็ได้นะครับก็สามารถใช้ได้เลยอันนี้จะเป็นแบบ อันนี้นะหวี อ๋ออันนี้คือหวีไปด้วยแล้วก็นี่ เวลากดขนเขาก็จะหายเข้าไปเลย นี่นะครับ อ่ะมาก็เพิ่มมา
ไปก่อน
อันนี้หลังจากใช้เครื่องไปสักพักหนึ่งน้องเขาไม่ได้มีอาการตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับที่ตกใจอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะยังไม่คุ้นเนาะแต่เสียงเขาเบามากๆลองทดลองใช้แล้วนะครับเขาไม่ได้แบบรู้สึกกลัวอะไรนะอ่าแล้วก็ขนเนี่ยก็ติดออกมาจริงๆอ่ะนะครับโอเคนะฮะไป หลังจากเราดูดขนสุนัขขนแมวเนี่ยนะครับมันจะมาอยู่ตรงแกนกลางของเครื่องดูดเนี่ยซึ่งมันจะม้วนกันเป็นก้อนนะเราสามารถเอาออกไปทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็นก้อนให้เราเลยนะครับอ่ะผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นน้องหมากับน้องแมวเนาะน่าจะสะดวกที่สุดละคือถ้ามีเครื่องนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปร้านเลยนะบางทีเราจะเอาน้องไปร้านเนี่ยบางทีเขาไม่ให้ความร่วมมือไงเขาแบบอยากอยู่บ้านอะไรเงี้ยถ้าเป็นอยู่บ้านบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงแบบเขาคงสบายใจมากกว่าถ้ามีเครื่องนี้ก็จะจัดการน้องหมาน้องแมวได้ง่ายมากขึ้นรวมไปถึงพวกโซฟาอุปกรณ์ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับเข้าไปดูข้อมูลอะไรก่อนในช่องทางการจำหน่ายของเขาไปศึกษาข้อมูลดูก่อนถ้าหากว่ามันเป็นประโยชน์แน่ๆนะครับก็จัดมาเลยนะครับแล้วก็ผมยังมีเรื่องของการทำอาหารอยู่เหมือนเดิมนะทำอาหารงานบ้านแล้วก็รีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านภายในครัวแบบเนี้ยที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านได้รับชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ